คอมพิวเตอร์ควอนตัมนี่อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกเราไปเลยก็ได้นะครับ แต่ทำไมหุ้นของบริษัทที่เป็นหัวหอกอย่าง IONQ ถึงได้ผันผวนซะยิ่งกว่ารถไฟเหาะอีก วันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันครับ คือในปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นของบริษัทควอนตัมคอมพิวติ้ง IONQ มันพุ่งขึ้นไปแบบโอ้โห มหาศาลเลยครับ สร้างกระแสความตื่นเต้นแล้วก็การเก็งกำไรกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว คำถามก็คือกระแสที่เห็นเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากของจริง หรือว่ามันเป็นแค่ฟองสบู่ลูกใหญ่ที่รอวันแตกกันแน่ เอาละครับ เพื่อให้เราเห็นภาพทั้งหมดเนี่ย เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละประเด็นใน ห้า หัวข้อหลักๆ นี้เลย ตั้งแต่เหตุผลสุดว้าวของฝั่งที่เชื่อมั่น ไปจนถึงสัญญาณอันตรายที่น่ากังวลของฝั่งที่ยังไม่แน่ใจ ก่อนอื่นเลย เรามาเซตภาพในหัวกันก่อนนะครับ มาดูกันชัดๆ เลยว่าการทะยานขึ้นของหุ้นตัวนี้เนี่ยกระแสมันรุนแรงขนาดไหน มูลค่าของบริษัทเนี่ยพุ่งขึ้นไปเร็วมากๆเลยนะครับ จนมีขนาดใหญ่พอๆกับบริษัทใหญ่ ๆ ที่เขาทำธุรกิจมานานแล้วด้วยซ้ำทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาจากเทคโนโลยีที่เอาจริง ๆ ก็ยังอยู่ในช่วงตั้งไข่เท่านั้นเอง แล้วตรงนี้ล่ะครับ คือจุดที่นักลงทุนหลายคนเริ่ม เอ๊ะ เริ่มตั้งคำถามถึงความสมเหตุสมผลของมันแล้ว แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เทคโนโลยีนี้มันดูทรงพลังขนาดนั้น หัวใจของมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าคิวบิตครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันทุกวันนี้มันใช้บิตที่เป็นเหมือนสวิตช์ไฟ คือมีแค่ปิดกับเปิด หรือศูนย์กับหนึ่งเท่านั้น แต่เจ้าคิวบิตเนี่ยมันเจ๋งกว่านั้นครับ คือมันสามารถเป็นได้ทั้งศูนย์และหนึ่งในเวลาเดียวกันเลย ในสภาวะที่เรียกว่าสถานะซ้อนทับ มันก็เลยทำให้คอมพิวเตอร์ควอนตัมสามารถประมวลผลข้อมูลได้เยอะกว่าคอมแบบเดิมๆ แบบที่เรียกว่าเทียบกันไม่ติดเลยล่ะครับ โอเค ทีนี้เราลองมาฟังฝั่งที่มองบวก ฝั่งกระทิงกันบ้างดีกว่า ว่าทำไมพวกเขาถึงมองว่า IONQ เนี่ยกำลังจะนำการปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งสำคัญของโลกเลย คือคนที่เชียร์ IONQ เนี่ยเขาชี้ไปที่เทคโนโลยีเฉพาะตัวของบริษัทที่เรียกว่าไอออนกักขังครับ พูดง่ายๆคือเขาใช้อะตอมที่มีประจุไฟฟ้ามาเป็นคิวบิต ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมันมีความเสถียรและความแม่นยำสูงมากๆเลย ถ้าเทียบกับวิธีของคู่แข่งอย่าง Google หรือ ไอ บี เอ็ม ก็คือมีโอกาสคำนวณผิดพลาดน้อยกว่า แถมที่เจ๋งไปกว่านั้นคือมันทำงานได้ในอุณหภูมิห้องปกติเลย ไม่ต้องมีระบบหล่อเย็นสุดขั้วที่วุ่นวายและแพงเหมือนเจ้าอื่นครับ และล่าสุดเนี่ย IONQ เขาก็เพิ่งจะบรรลุเป้าหมายสำคัญทางเทคนิคได้อีกขั้นนะครับ นั่นก็คือ เอ คิว หกสิบสี่ ซึ่งเจ้า เอ คิว เนี่ยมันเป็นหน่วยวัดประสิทธิภาพจริง ๆ ของคอมพิวเตอร์ควอนตัม ไม่ใช่แค่ว่ามีคิวบิตเยอะ ๆ แล้วจะดี การที่เขาทำได้ถึงระดับนี้ แถมยังทำได้เร็วกว่าที่วางแผนไว้ถึง สาม เดือนเนี่ย มันก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงพลังการคำนวณที่ก้าวกระโดดไปอีกขั้นเลยล่ะครับ และนี่ก็คือแผนงานที่บอกเลยครับว่าทะเยอทะยานสุดๆ บริษัทเขาวางเป้าเลยว่าจะขยายระบบแบบก้าวกระโดด จากหลักร้อยคิวบิตในปีหน้า ไปสู่หลักล้านคิวบิตภายในสิ้นทศวรรษนี้ให้ได้ แล้ว IONQ ไม่ได้แค่ทำงานอยู่ในห้องแลบอย่างเดียวนะครับ เขาสามารถไปคว้าสัญญาใหญ่ๆ กับหน่วยงานอย่างกองทัพอากาศสหรัฐได้ แถมยังไปจับมือกับยักษ์ใหญ่ในวงการอย่าง NVIDIA เพื่อเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้พัฒนายาจริง ๆ อีกด้วย และนี่อาจจะเป็นหมัดเด็ดที่ตอกย้ำมุมมองของฝั่งกระทิงเลยครับ การลงทุนก้อนมหึมามูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์ นี่คือการแสดงความเชื่อมั่นแบบสุดๆ จากนักลงทุนสถาบันเลยนะครับ ว่าพวกเขาเชื่อมั่นในอนาคตของบริษัทนี้จริง ๆ แต่อย่างที่ว่ากันครับ ในทุกเรื่องราวมันก็มักจะมีสองด้านเสมอ ทีนี้เราลองมาพลิกดูอีกมุมหนึ่ง มุมมองของฝั่งหมีกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องการเงินกับการกระทำของคนในบริษัทเอง คือในขณะที่เงินลงทุนจากข้างนอกไหลเข้ามามหาศาล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นข้างในบริษัทกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ผู้บริหารระดับสูงของบริษัททั้ง ซี อี โอ ทั้งประธาน พากันเทขายหุ้นของตัวเอง รวมกันแล้วเกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ การกระทำแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้อดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับว่า คนที่รู้เรื่องบริษัทดีที่สุดกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า แล้วพอเรามาเปิดดูตัวเลขทางการเงินมันก็ยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ นี่คือสถานการณ์คลาสสิกของสตาร์ทอัพสายเทคโนโลยีล้ำๆเลย คือรายได้ก็เริ่มโตขึ้นนะ แต่บริษัทก็กำลังเผาเงินสดไปกับการวิจัยและพัฒนาในอัตราที่น่าตกใจเหมือนกัน คำถามสำคัญก็คือ เงินจะหมดก่อน หรือว่าเทคโนโลยีจะสำเร็จก่อนกันแน่ ความรู้สึกนี้จากนักลงทุนรายย่อยคนหนึ่งใน Reddit ผมว่ามันสรุปความกลัวของคนกลุ่มนี้ได้ดีมากๆเลยครับ คือกลัวว่ากระแสความตื่นเต้นที่เห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นจริงของธุรกิจเลยก็ได้ คือฝั่งที่ไม่เชื่อมั่นเนี่ยเขาแย้งเลยครับว่า เทคโนโลยีนี้มันยังไม่ได้รับการพิสูจน์เลย ว่าจะใช้ในเชิงพาณิชย์ได้จริงเมื่อไหร่ บางคนถึงกับเรียกว่าเป็น vaporware หรือเทคโนโลยีที่ยังเป็นแค่อากาศธาตุด้วยซ้ำ แล้วมูลค่าของบริษัทที่เห็นเนี่ยมันก็ถูกสร้างขึ้นมาจากเรื่องเล่า ไม่ได้มาจากผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ เอาละครับ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันอีกนิด เพราะว่า IONQ ไม่ได้อยู่ในเกมนี้คนเดียวนะครับ แต่พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันระดับโลกที่มีผู้เล่นตัวใหญ่ ๆ อยู่เพียบเลย ถ้าเราดูแค่บริษัทควอนตัมแท้ ๆ ที่อยู่ในตลาดหุ้นนะคะ IONQ นี่คือแทบจะกินรวบทั้งตลาดเลย แต่ภาพนี้มันยังไม่ใช่ภาพรวมทั้งหมดของการแข่งขันที่แท้จริงครับ เพราะคู่แข่งที่แท้จริงน่ะคือบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ บี เอ็ม Google Microsoft แต่ละเจ้าก็กำลังทุ่มเงินหลายพันล้านเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีควอนตัมในแนวทางของตัวเองเหมือนกัน และนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น IONQ หรือคู่แข่งเบอร์ใหญ่แค่ไหน ทุกบริษัทย้ำว่าทุกบริษัทเลยนะครับกำลังเจอปัญหาทางวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมขั้นพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันทั้งหมด เรื่องราวทั้งหมดนี้ มันก็เลยพาเรามาสู่ทางสองแพร่ง ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากๆครับ ซึ่งมันมีภาพความเป็นจริงสองด้านที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย สไลด์นี้สรุปทุกอย่างไว้หมดแล้วครับ มันเหมือนกับเรากำลังดูเรื่องราวสองเรื่องที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย ด้านหนึ่ง เราเห็นเรื่องราวของเทคโนโลยีปฏิวัติวงการ ที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจน และได้รับการสนับสนุนมหาศาล แต่อีกด้านหนึ่ง เราก็เห็นคำเตือนเรื่องฟองสบู่ การเผาเงินสด แล้วก็ผู้บริหารที่เทขายหุ้นของตัวเอง สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดเนี่ย มันอาจจะใหญ่กว่าแค่เรื่องของ IONQ นะครับ แต่มันคือคำถามที่ว่าในวันที่เทคโนโลยีมันยังดูห่างไกลจากความเป็นจริงมาก ๆ เราจะประเมินค่าความแตกต่างระหว่างการปฏิวัติครั้งต่อไป กับแค่เรื่องเล่าที่สวยหรูได้อย่างไรกันแน่